กระทรวงสาธารณสุขชี้แจง กรณีตรวจพบการปนเปื้อนจุลินทรีย์เกินค่ามาตรฐานในยาดมสมุนไพรยี่ห้อหนึ่ง ภายหลังอย.สุ่มตรวจยาดม สิบ ยี่ห้อกว่า สี่สิบ รายการ พบ สาม รายการมีสารจุลินทรีย์เกินค่ามาตรฐานความปลอดภัย จึงสั่งระงับการจำหน่ายและเรียกคืนสินค้าที่พบสารปนเปื้อน และเข้าตรวจยึดสินค้าผลิตภัณฑ์กว่า สอง ล้านชิ้น ที่ผลิตในสถานที่ที่ไม่ได้ขออนุญาตเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมาย นายพัฒนาพร้อมพัฒน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขยืนยัน ทุกขั้นตอนดำเนินการตามกฎหมาย โปร่งใส และมุ่งคุ้มครองผู้บริโภค ไม่ได้กลั่นแกล้งทำลายธุรกิจ พร้อมทั้งให้โอกาสผู้ประกอบการปรับปรุงและยกระดับมาตรฐานสินค้าสู่ระดับสากล ขณะที่ตัวแทนผู้ประกอบการยอมรับความบกพร่อง และจะเร่งวางแผนแก้ไขปัญหาทั้งระบบ ตั้งแต่การจัดหาสมุนไพร การควบคุมการผลิต และมีเป้าหมายขอ จี เอ็ม พี อาเซียน เพื่อเสริมสร้างความเชื่อมั่นกลับคืนมา